ถ้ามันเรียน เรียนอะไร ก็ต้องรู้ ถ้ามันดู ดูอะไรก็ต้องเห็น ถ้ามันทำ ทำอะไร ก็ต้องเป็น ไม่รำเค็ญถ้ามันทำขยันเอ่ย ขอกราบ นมัสการพระเดชพระคุณ พระราชพุทธิวิเทศ ประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา เจ้าอาวาสวัดพุทธาวาสเมืองฮิวสตัน เท็กซัส ตลอดจนถึง คณะกรรมการสมัชชาสงฆ์ไทย ในสหรัฐอเมริกาทุกรูป รวมทั้งพระธรรมทูตสายต่างประเทศ ที่ปฏิบัติศาสนกิจ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา รวมทั้งพระธรรมทูตทั่วโลกครับผม กระผมในนามของ สารานิยกร ประชาสัมพันธ์ ของสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริการูปที่ 2วันนี้ จะได้มา แจ้งข่าว เกี่ยวกับ การปฏิบัติศาสนกิจของพระธรรมทูตสายต่างประเทศที่ปฏิบัติศาสนกิจที่ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะ มี ข่าวเรื่องของการศึกษา ซึ่ง เมื่อวานนี้ เป็นวันอังคารที่ 22 เดือนกันยายน 2558 ท่านพระเดชพระคุณ พระวิเทศธรรมคุณ นะครับซึ่ง ท่านเป็นรองประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา รูปที่ 3นะครับซึ่งก็ได้ มาทำหน้าที่ ในการเปิดการเรียนการสอนภาษาบาลี ซึ่งได้จัดขึ้นที่วัดพระธาตุดอยสุเทพ USA ซึ่งมี ท่านพระครูวิเทศกัลยาณธรรม หรือว่าท่านอาจารย์ทิติกร เป็นเจ้าอาวาสซึ่งเมื่อวานนี้ นะ เราผู้เป็นพระธรรมทูต สายฝั่งตะวันตกใต้ รัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งได้มารวมตัวกันเพื่อที่จะได้ ศึกษาภาษาบาลีโดยเฉพาะเมื่อวานนี้ ไปรวมกันที่วัดพระธาตุดอยสุเทพ USA ประมาณ 30 รูป นะครับซึ่งก็ได้รับการต้อนรับ ด้วย น้ำใจไมตรีจากท่านพระครูวิเทศกัลยาณธรรมพร้อมด้วยคณะสงฆ์วัดพระธาตุดอยสุเทพรวมทั้งคณะอุบาสกอุบาสิกานะซึ่งก็ได้เตรียม จัดข้าวปลาอาหารทั้งหวานทั้งคาวแล้วก็น้ำปานะ นะให้บริการ นะพระธรรมทูตที่มาศึกษาเล่าเรียนภาษาบาลีกันอย่างเต็มที่ นะเริ่มต้นก็ตั้งแต่เวลาประมาณ 8:30 น.นะก็มีการ บูชาพระรัตนตรัย แล้วก็กล่าวปฐมนิเทศ นะให้โอวาทโดยพระ ท่านเจ้าคุณพระวิเทศธรรมคุณเจ้าอาวาสวัดสุทธาวาสรองประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา รูปที่ 3 แล้วก็เป็นประธานฝ่ายการศึกษา นะซึ่งท่านเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์ที่กว้างขวาง แล้วก็เห็นความสำคัญในเรื่องนี้นะเป็นอย่างยิ่ง นะท่านบอกว่าการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญ นะคนจะมีความรู้ นะคนจะมีความเข้าใจในชีวิตในการดำเนินงานไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามต้องมีการศึกษา โดยเฉพาะ ท่านเน้นเรื่องการศึกษาภาษาบาลีนะซึ่งเป็นการศึกษาพุทธพจน์นะที่จะทำให้เรารู้ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านะพระองค์ นะท่านสอนอะไรบ้าง แล้วเราก็จะได้นำเอาสิ่งที่ได้ศึกษาเล่าเรียนจากครูบาอาจารย์นะนำไปใช้ในการ เผยแผ่พระพุทธศาสนานะซึ่ง เป็นเรื่องที่ น่าภูมิใจอย่างยิ่งครับ แล้วก็ท่านอาจารย์พระครูวิเทศกัลยาณธรรมนะก็ให้การต้อนรับ บอกว่างานนี้นะขอต้อนรับ พระนักเรียนภาษาบาลีทุกรูปนะครับที่มีโอกาสได้มาใช้สถานที่ นะก็ยินดีแม้ว่าสถานที่อาจจะยังไม่พร้อมหรือว่าไม่สะดวกนะท่านก็พูดไปแต่จริงๆแล้ววัดพระธาตุดอยสุเทพ USA มีห้องเรียนสมบูรณ์นะมีสถานที่พอที่จะรองรับพระธรรมทูตที่ไปเรียนได้เป็นจำนวนมากครับ สำหรับเมื่อวานนี้บรรยากาศของการเรียนการสอนนะครับก็มี ครูบาอาจารย์ที่เป็น พระมหาปริญญาธรรม9ประโยค นะครับซึ่งเดินทางมาจากหลายๆวัดนะเช่น วัดสุทธาวาสนะฮะซึ่งก็คือท่านอาจารย์พระมหาสุวัฒน์ปัญญาวชิโรปริญญาธรรม9ประโยค เดินทางมาจากวัดไทยลอสแอนเจลิสนะพระมหาดุสิตปริญญาธรรม9ประโยค เดินทางมาจากวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียพระมหาสมบัติปริญญาธรรม9ประโยค นะแล้วก็พระมหาบุญเทิดนะเตชวัฒโนจากวัดพุทธจักรมงคลรัตนารามเอสคอนดิโดนะครับปริญญาธรรม9ประโยค และพระมหาสุริยานะนาคหลวงนะจากวัดพุทธวิปัสสนาปริญญาธรรม9ประโยค นะก็มีพระมหาสมัยนะแล้วก็มี ท่านอาจารย์ มาจากเบเกอร์ฟิลด์นะครับ นะมากันเป็นจำนวนมากเมื่อวานนี้รวมแล้วนะครับก็ประมาณ 30 รูป นะซึ่งมีนักเรียนจากวัดต่างๆเช่นวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียวัดพุทธธรรมโมนะเมื่อวานนี้ท่านอาจารย์พระครูสังฆลักษณ์นิคมนะครับเจ้าอาวาสนะไปเรียนด้วยนะครับนะเข้าเรียนบาลีกับคณะสงฆ์ของพวกเราด้วยนะครับเป็นที่น่าอนุโมทนาครับ พวกเราทุกรูปนะครับก็ขอสาธุการนะครับว่าอยากจะให้มีพระธรรมทูต ที่ สนใจในเรื่องของการศึกษาภาษาบาลีมากๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีท่านอาจารย์จากวัด พุทธวิปัสสนา นะแล้วก็ วัด รัตนปัญญานะเมื่อวานนี้ท่านอาจารย์พระมหามนพปัญญาวชิโรก็ไปร่วมเรียนบาลีประโยค 4ด้วยนะครับนะก็ น่าชื่นใจครับเมื่อวานนี้บรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงามนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ผ่าน Facebook นะเพื่อที่จะส่งไปยังสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาให้ทราบว่าการเคลื่อนไหวการศึกษาภาษาบาลีของคณะสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาทางรัฐแคลิฟอร์เนีย นะทางภาคตะวันตกใต้นะซึ่งตอนนี้ได้ดำเนินการนะกันอย่างเต็มที่นะเต็มรูปแบบนะครับซึ่งมีครูบาอาจารย์ได้สอนกันอย่างเต็มที่ นะเราก็จะแวะเวียนกันไปเรียนเยี่ยมเยียนตามวัดต่างๆนะครับนะก็คือ นะเมื่อวานนี้ 22 ที่วัดพระธาตุดอยสุเทพ USA นะแล้วก็วันที่ 6 ตุลาคมนะก็จะเป็นที่วัดพระธรรมกายนะครับนะ1วันครับตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาไปจนถึง 18 นาฬิกาครับ ส่วนวันที่ 20 ตุลานะก็จะเวียนไปที่วัดรัตนปัญญาเมืองวินโดมานะแล้วก็วันที่ 10 พฤศจิกาก็จะไปที่วัดพุทธวิปัสสนา 24 พฤศจิกาวัดสุทธาวาสนะวันที่ 8 ธันวาคมวัดพุทธจักรมงคลรัตนาราม 25 ธันวาคมวัดไทยลอสแอนเจลิสนะครับซึ่งก็จะเวียนกันอยู่อย่างนี้เพื่อให้ พระธรรมทูตต่างๆมีโอกาสได้ไป เยี่ยมเยียนวัดต่างๆด้วยแล้วก็มีโอกาสได้ศึกษาบาลีร่วมกันครับอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรายงานให้กับทางคณะพระธรรมทูตนะแล้วก็สมัชชาสงฆ์ไทย ในสหรัฐอเมริกาทราบครับหากมีรายละเอียดอะไรเกี่ยวกับการดำเนินงานการศึกษาภาษาบาลี ของผม อยากจะ นำสิ่งเหล่านี้มาเสนอแก่ พระธรรมทูตทุกรูปนะครับเพื่อเราจะได้ร่วมกันศึกษาเรียนรู้นะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่งครับขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณทุกรูปครับที่ให้การสนับสนุนนะการศึกษาภาษาบาลีของสำนักเรียนสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาครับสำหรับวันนี้ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยแล้วก็ประสบความสำเร็จกันทุกรูปครับกราบนมัสการครับ